26 ข้อต่อไปนี้จะทำให้ตัวคุณดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดีเข้าหาตัวคุณได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมซิมนะครับจากช่อง Book for Life วันนี้ขอนำหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งมีคุณค่ามากๆ ในการสร้างความสัมพันธ์อันดีแก่ตัวเองและผู้อื่นนะครับ เล่มนี้ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Power Relationship ส่วนชื่อภาษาไทยก็คือ กฎแห่งความสนิท ใช้แค่วันละนิด เปลี่ยนชีวิตได้ทั้งสองฝ่าย เล่มนี้แปลเป็นไทยโดยสำนักพิมพ์ We Learn ผู้เขียนคือคุณแอนดรูว์ ซอเบล และคุณเจโร พานาช เคยสงสัยกันบ้างไหมครับ ว่าทำไมบางคนที่ดูธรรมดาธรรมดาถึงได้มีคนรักที่ไม่ใช่ในทำนองชู้สาวนะครับ อยู่เยอะแยะ ในขณะที่บางคนแม้ว่าจะมีหน้าตาหรือบุคลิกภาพที่ดูดี กลับพบว่ามีคนชื่นชอบเขาน้อยกว่า คุณอาจค้นพบคำตอบได้จากในคลิปนี้ หนังสือเล่มนี้นะครับถูกเขียนขึ้นมาจากประสบการณ์จริงกว่า 30 ปีของการปรึกษาธุรกิจ ผู้ช่วยทำให้องค์กรใหญ่ๆ ประสบความสำเร็จในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งลูกค้า และหุ้นส่วนทางธุรกิจที่สำคัญต่างๆ เนื้อหาในเล่มเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ความสำเร็จทางการงานเท่านั้น แต่คุณจะได้ความสัมพันธ์ที่ดีกับใครก็ตามที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณอีกด้วย เทคนิคที่ผู้เขียนนำมาแบ่งปันมีทั้งหมด 26 ข้อ ซึ่งผมนะครับได้นำทุกข้อมาเล่าให้คุณฟังแบบย่อๆ อย่างครบถ้วนในคลิปนี้เรียบร้อยแล้ว เอาละครับ เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง เริ่มด้วยข้อที่ 1 ความสัมพันธ์ที่ดีเกิดจากการสนทนาที่ยอดเยี่ยม ไม่ใช่การแสดงว่าคุณรู้มากแค่ไหน สิ่งที่เราทุกคนควรทำไม่ใช่การพูดคุยที่พยายามทำให้อีกฝ่ายเชื่อว่าคุณเจ๋งหรือเก่งมากเพียงไหน ง่ายๆก็คืออย่าอวดตัวมากเกินไป ที่สำคัญกว่าคือการตั้งคำถามเพื่อชวนคุยทำให้เป็นการให้และรับที่จริงใจจะดีกว่านะครับ ข้อ 2 อย่ากลัวที่จะขอ คุณเคยกล้าติดต่อกับไอดอลหรือคนที่คุณชื่นชมบ้างไหมครับ สมัยนี้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือที่สุดแสนทรงพลังที่ทำให้เราสามารถพูดคุยกับใครก็ได้ แต่ไม่ใช่การพยายามตื้อจนน่ารำคาญก็ไม่ไหวนะครับ เพราะใครจะไปรู้ โอกาสอันยอดเยี่ยมจะถูกนำพามากับผู้คนที่ยอดเยี่ยมอยู่เสมอ ดังนั้นลองสักนิดนะครับ ไม่ได้เสียอะไรเลย ข้อที่ 3 ตามคนไม่ใช่ตำแหน่ง เราควรให้ความสำคัญกับทุกคนที่เรามีโอกาสพบเจอ เช่น การที่คุณจะเข้าถึงผู้บริหารระดับสูงได้ ความสนิทสนมกับเลขาหน้าห้องนั้นสำคัญมากๆ อีกอย่างเราไม่มีทางรู้เลยว่า คนที่เราอาจจะมองข้ามในวันนี้ วันหน้าเขาอาจจะเพิ่มศักยภาพให้แก่ตัวเอง จนกลายมาเป็นคนที่สำคัญมากขึ้นก็ได้นะครับ และตัวเขาเนี่ยจะปฏิบัติกับคุณ ไม่ต่างจากที่คุณปฏิบัติต่อเขาตอนที่เขายังไม่มีชื่อเสียงอย่างแน่นอน ข้อที่ 4 ของขวัญที่วิเศษที่สุด คือการเชื่อมั่นในใครสักคน คุณจะรู้สึกดีมากแค่ไหน ถ้ามีใครมาให้ความสำคัญกับคุณ คนที่เห็นและกระตุ้นให้คุณรู้ว่า ตัวคุณเนี่ยมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยม คุณย่อมชอบคนคนนั้นอย่างแน่นอน ฉันใดก็ฉันนั้น การที่คุณเชื่อมั่นใครสักคน มอบโอกาสให้เขาพิสูจน์ตัวเอง เป็นกำลังใจให้เขา หากว่าคนคนนั้นทำผิดพลาด ในวันหน้าคุณอาจจะลืมไปว่าเคยทำดีกับใครไว้บ้าง แต่ผมบอกคุณในตอนนี้ได้เลย คนที่คุณทำดีด้วยกับเขา เขาย่อมไม่ลืมคุณอย่างแน่นอน ข้อที่ 5 รับรู้เป้าหมายของอีกฝ่ายและช่วยเขาทำให้สำเร็จ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร หุ้นส่วนธุรกิจ สามี ภรรยา หรือกระทั่งลูกของคุณ สิ่งที่ควรทำคือการหาให้พบว่า เป้าหมายหลักทั้งระยะสั้นและระยะยาวของเขาคืออะไร การที่คุณให้ความช่วยเหลือในขอบเขตที่คุณทำได้ จะเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ทั้งการเติบโตในระยะยาวแก่คุณทั้งคู่เสมอครับ ข้อ 6 เปิดโลกทัศน์ด้วยการผูกมิตรกับคนที่แตกต่างกับคุณ ข้อนี้นะครับผมชอบมากๆเลยเป็นการส่วนตัว เพราะการที่เราเนี่ยมักจะคบหากับคนที่มีความคิดคล้ายตัวเรา บางครั้งเราก็ไม่สามารถจะพัฒนาไปได้ไกล เพราะส่วนใหญ่พวกเขาก็จะเอออห่อหมกกับคุณไปในทุกๆเรื่อง ลองดูครับ คบใครที่แตกต่างจากคุณบ้าง หากคุณเป็นคนที่ไม่ชอบเข้าสังคมเหมือนผมนะครับ ก็ลองคบกับคนที่เขาเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมดูบ้าง ตัวผมเนี่ยโชคดีมากๆที่นิสัยส่วนตัวแตกต่างจากภรรยา ก็เลยพบว่าชีวิตสนุกสนานตื่นเต้นขึ้นเยอะเลยล่ะครับ ข้อที่ 7 จะมั่นหมายต้องคบหาดูใจก่อน ข้อนี้ผู้เขียนต้องการจะสื่อว่าการตัดสินใจที่สำคัญจนอาจส่งผลกระทบใหญ่หลวงในชีวิตนั้น อย่าทำด้วยความเร่งรีบ ค่อยๆคบหาดูใจกัน เหมือนแฟนที่ต้องใช้เวลาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน รวมทั้งการตัดสินใจเลือกหุ้นส่วนทางธุรกิจก็เป็นเช่นเดียวกัน ยิ่งเรื่องนั้นสำคัญกับคุณมากเท่าไหร่ ก็ต้องยิ่งใจเย็นมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ข้อ 8 คุณธรรมไม่ใช่สำคัญ แต่มันคือทุกสิ่ง คุณธรรมการเป็นคนดี ความซื่อสัตย์ การเสมอต้นเสมอปลายเป็นสิ่งจำเป็น และสำคัญที่สุด ดังนั้นจงใช้เวลาและเลือกคนที่มีคุณธรรม มากกว่าเลือกคนที่เก่งแต่ไร้คุณธรรมนะครับ เงิน อำนาจสามารถเปลี่ยนแปลงคนได้เสมอ และคุณธรรมจะเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวให้คนคนนั้นมีความเสมอต้นเสมอปลายมากกว่านะครับ ข้อ 9 เอาใจเขามาใส่ใจเรา หลายครั้งที่คุณอาจจะเผลอไม่พอใจผู้อื่นจากการที่เขาทำไม่ได้ดั่งใจด้วยสาเหตุอะไรก็ตาม สิ่งที่ช่วยให้ความสัมพันธ์เกิดการยั่งยืนคือ การลองคิดดูว่าถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน มีปัจจัยทุกอย่างเหมือนกับเขา หรือคล้ายกับเขา เราจะทำตัวแบบเดียวกันไหม แล้วจะทำให้เราเข้าใจผู้อื่นได้ดียิ่งขึ้น ทั้งปฏิบัติได้แตกต่างออกไปด้วยนะครับ ข้อ 10 หากเริ่มต้นอย่างอึดอัด อย่าเพิ่งท้อ หาจุดเชื่อมโยงให้พบ คุณย่อมเคยมีประสบการณ์อย่างเช่น นัดหมายกับคนสำคัญไว้ แล้วอยู่ดีๆทุกสิ่งก็ผิดพลาด จนไม่น่าให้อภัยบ้างไหมครับ คุณอาจห่อเหี่ยว ผิดหวัง โทษตัวเอง แต่จะดีกว่าไหม ถ้าสิ่งที่คุณทำก็คือ อย่าเพิ่งตีโพยตีพาย ใจเย็นๆ จากนั้นให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ตรงหน้า ชวนเขาคุย ตั้งคำถาม หาสิ่งที่คุณสามารถเชื่อมโยง หรือสิ่งที่คุณทั้งคู่มีความสนใจ หรือมีอะไรที่เหมือนกันบ้าง แล้วสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะเลวร้ายจะค่อยๆดีขึ้น สุดท้ายเรื่องแย่ๆ อาจกลายเป็นเรื่องตลกเฉพาะคุณทั้งสองคนก็ได้ ใครจะไปรู้ ข้อ 11 เชื่อใจเพื่อให้ได้รับความเชื่อใจ เวลาที่คนคนหนึ่งมีพฤติกรรมบางอย่างที่ดูน่าสงสัยไม่น่าไว้ใจ ให้คุณลองคิดไว้ก่อนเลยว่า เขามีเจตนาดี แล้วการแสดงออกของคุณจะแปรผันตามสิ่งที่คุณคิดอยู่ข้างใน จากเรื่องแย่ๆก็อาจจะลงท้ายกลายเป็นเรื่องดีได้เองนะครับ สิ่งที่ควรคำนึงก็คือไม่ควรมองโลกในแง่ร้ายหรือแง่ดีมากเกินไป แต่ลองไม่ตัดสินคนอื่นแล้วคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณออกมานั่นแหละครับ ข้อที่ 12 เปลี่ยนสภาพแวดล้อมแล้วคุณจะยิ่งผูกพัน การที่เราได้ออกไปท่องเที่ยวผจญภัยหรือมีประสบการณ์นอกสถานที่กับใครสักคน การพบเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันจะทำให้คุณสองคนมีความผูกพันกันอย่างก้าวกระโดด ยิ่งได้เจอปัญหาที่ไม่คาดคิดจะทำให้คุณแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา หากคุณใจเย็นมีสติแล้วช่วยกันฝ่าฟันจนผ่านออกมาได้ สิ่งนั้นจะทำให้คุณทั้งสองคนยิ่งผูกพันกันมากขึ้นและในหลายๆกรณีก็คือผูกพันกันตลอดชีวิต คุณอาจนึกถึงทหารที่ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาก็ได้นะครับ ข้อที่ 13 อย่ารีรอที่จะบอกให้ใครรู้ว่าเขามีความหมายกับคุณมากแค่ไหน ข้อนี้ผู้เขียนยกตัวอย่างของพ่อเขาเอง คนที่เขาทั้งภาคภูมิใจซาบซึ้งในสิ่งที่พ่อทั้งสอนและทำเป็นแบบอย่าง แต่แล้ววันหนึ่งพ่อของเขาก็จากไปไม่มีวันกลับ ก่อนที่เขาจะทันบอกสิ่งที่อยู่ในใจ ประเด็นก็คือ เมื่อรู้สึกดีกับใครให้รีบพูดออกไปเลย เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าโอกาสนั้นได้ผ่านไปแล้วหรือยัง ข้อ 14 มีบางอย่างที่คุณสามารถทำเพื่อช่วยคนรอบตัวได้เสมอ ทราบหรือไม่ครับ มนุษย์จะมีความสุขมากๆ ถ้าคุณได้ช่วยเหลือผู้อื่น เป็นผู้ให้อย่างสม่ำเสมอ สิ่งนั้นจะทำให้ชีวิตของผู้อื่นดีขึ้น และชื่นชมคุณมากขึ้น แล้วคุณเองนั่นแหละครับ ที่จะมีแต่ได้กับได้ โดยอาจจะไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยก็ได้ ข้อ 15 ปฏิบัติต่ออีกฝ่ายเหมือนเป็นลูกค้า แล้วเขาจะมีโอกาสเป็นจริงๆ ข้อนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ ถึงแม้วันนี้เขายังไม่ได้ซื้อของคุณ หรือวันนี้เขาอาจจะไม่ค่อยปลื้มคุณสักเท่าไหร่ แต่หากคุณทำดีไปเรื่อยๆ ย่อมมีโอกาสสูงมากๆเลยครับ ที่ในอนาคตเขาจะกลายเป็นลูกค้าคุณจริงๆ ข้อที่ 16 ความอ่อนแอคือพลัง ในบางครั้งการที่คุณแสดงความอ่อนแอให้เห็นบ้าง กลายเป็นว่าจะทำให้คุณดูน่ารักขึ้นมานะครับ เป็นการบอกว่าคุณเองก็เป็นมนุษย์จึงมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ แต่ไม่ใช่เป็นการร้องไห้แบบลงไปนอนไม่มีสติเลยนะครับ สิ่งที่ควรทำคือการกล้าเอ่ยปากขอโทษก่อน ขอคำปรึกษา ขอบคุณ หรือเล่าปัญหาให้ผู้อื่นฟังเป็นต้น ข้อ 17 ถ้าอยากดึงศักยภาพออกมาได้สูงสุด เขาคนนั้นจำเป็นต้องได้รับความรักและความจริง หากเกิดความผิดพลาดขึ้นมา บางครั้งมนุษย์เราก็ต้องการคำวิจารณ์ที่ตรงๆแบบใช้เหตุผล และในบางครั้งเราอาจต้องการความรัก กำลังใจ การปลอบโยนมากกว่าก็ได้ ซึ่งอันนี้เป็นการใช้ความรู้สึก ดังนั้นหากเป็นไปได้ควรเลือกให้ถูกต้องเหมาะสม ว่าคนที่อยู่ตรงหน้าคุณ เขาอยากได้อะไรมากกว่านะครับ ข้อที่ 18 กระตุ้นต่อมอยากรู้ เมื่อต้องสื่อสารกับผู้อื่น ลองมองทุกสิ่งให้แตกต่าง นำเสนอให้แตกต่างไปจากเดิม พูดในสิ่งที่คนมักไม่ค่อยคิดถึง หรือตั้งคำถามให้เขาฉุกคิด การเน้นคำว่าทำไม จะช่วยให้คู่สนทนาของคุณ คุยกับคุณแล้วรู้สึกว่าได้อะไรและสนใจคุณมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ ข้อ 19 แสดงให้เห็นบ่อยๆว่าคุณใส่ใจพวกเขาด้วยการยกย่องชื่นชม การให้ความสนใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของคู่สนทนา จะแสดงให้คุณเห็นว่า คุณให้ความใส่ใจและทำให้เขารู้สึกว่าเป็นคนสำคัญ ทั้งการกล่าวชื่นชมอย่างจริงใจ จะยิ่งทำให้ใครๆก็อยากจะคุย อยากสานสัมพันธ์กับคุณเพราะคุณทำให้พวกเขารู้สึกดีกับตัวเขาเองนั่นแหละครับ ข้อ 20 รู้ว่าจะถามอะไรดีกว่ารู้ว่าจะตอบอะไร การเลือกตั้งคำถามที่ถูกต้องจะช่วยยกระดับความคิด วิธีคิดและผู้คนได้อย่างแน่นอน หลายครั้งผู้คนไม่ได้ต้องการคำตอบจากผู้อื่นมากเท่าที่การที่เขารู้สึกว่าได้ตัดสินใจด้วยตัวเขาเอง การตั้งคำถามที่ดีจะช่วยให้เขาได้เป็นผู้คิดเอง และทำให้เขาชื่นชมคุณมากขึ้น ข้อ 21 เจตนาบริสุทธิ์จะช่วยสัมพันธ์ที่แนบแน่น ข้อนี้ถ้าเอาสั้นๆก็คือความจริงใจนั่นแหละครับ ที่จะช่วยให้คุณเปิดใจกันมากขึ้น เราสามารถให้ความช่วยเหลือพูดคุยอย่างจริงใจ หรือการมีของฝากเล็กๆน้อยๆที่บ่งบอกว่าคุณคิดถึงเขาจะช่วยเสริมความสัมพันธ์ได้แบบก้าวกระโดดเลยล่ะครับ ข้อ 22 จงเป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตของเขา แล้วเขาจะหยุดคิดถึงคุณไม่ได้ มอบคุณค่าในสิ่งที่คุณมีให้กับเจ้านาย กับงาน กับลูกค้า กับคู่รักของคุณอย่างเต็มที่ เป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตของผู้อื่น แล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาจะคิดถึงคุณและตอบแทนคุณอยู่เสมอ ข้อ 23 การประสบความสำเร็จ คุณต้องการคนแค่กลุ่มเล็กๆที่เชื่อใจ มากกว่าคนเป็นพันที่ผิวเผิน ข้อนี้ชัดเจนมากเลยนะครับ การที่เราจะก้าวไปข้างหน้าได้เร็ว ได้ไกล เราควรมีกลุ่มคนที่คิดเห็นและมองภาพแบบเดียวกันด้วย มากกว่าคนอื่นๆจำนวนมากที่ไม่ได้เข้าใจในคุณค่าของสิ่งที่คุณทำ การที่จะมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม คุณภาพสำคัญกว่าปริมาณเสมอ ข้อ 24 ความกระตือรือร้นแพร่ถึงกันได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพบเจอผู้คนใหม่ๆ หรือกระทั่งลูกค้าของคุณ หากคุณไม่มีความกระตือรือร้น ไม่กระฉับกระเฉงในการขาย โอกาสที่คุณจะขายสินค้าและทำตัวเองให้น่าสนใจ มันย่อมจะต่ำมากถึงขั้นแทบเป็นไปไม่ได้ ข้อที่ 25 สร้างเครือข่ายก่อนที่จำเป็นจะต้องใช้ ข้อนี้คือการสร้าง connection นั่นแหละครับ คุณไม่มีทางรู้เลยว่าในอนาคตจำเป็นต้องติดต่อพึ่งพาใครบ้าง การรู้จักคนเยอะให้ความช่วยเหลือหรือติดต่อผู้อื่นเป็นครั้งคราว อาจจะนานๆครั้งก็ได้ ล้วนเป็นประโยชน์แก่คุณทั้งคู่ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแน่นอนนะครับ ข้อ 26 ซึ่งเป็นข้อสุดท้าย ทุกความเอื้อเฟื้อสร้างแรงกระเพื่อม เคยไหมครับที่บางครั้งการที่เราเอ่ยปากทักทาย ยิ้ม หรือชวนคนที่ไม่รู้จักคุย อาจจะเป็นพนักงานขายที่ไหนก็ได้ แล้วคุณทำให้เขามีความสุขแบบไม่ได้ตั้งใจ สิ่งเหล่านี้จะสร้างให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ เพราะจะมีผู้คนให้ความช่วยเหลืออยู่เสมอ หรือจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ส่งผลทำให้คุณสามารถผ่านอุปสรรคเหล่านั้นได้ หากคุณจำกฎทั้ง 26 ข้อทั้งหมดนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเลยนะครับ ผมว่าแค่ข้อสุดท้ายนี้ข้อเดียวก็ครอบคลุมเกือบทั้งหมดแล้วล่ะครับ เนื้อหาทั้งหมด 26 ข้อก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หลายๆข้อเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรารู้กันดีอยู่แล้ว ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยย้ำเตือนและให้คุณทำดีต่อคนรอบข้างให้มากขึ้น แล้วผลดีสุดท้ายเนี่ยก็จะตกมาที่ตัวคุณอย่างแน่นอน หากตัวคุณเนี่ยได้เคยทำอะไรแล้วรู้สึกดี หรือว่าใช้หลักการในหนังสือเล่มนี้ แล้วเกิดประโยชน์อย่างมากมายแก่คุณ สามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ให้ผมกลับมาอ่านได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามมาถึงตรงนี้ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ